Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันจันทร์ด้วยนะคะ วันนี้จะกลับมาดูดวงชะตาชาววันจันทร์ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะว่าชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อยากให้ชาววันจันทร์ทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันจันทร์นะคะ พลังงานตัวตนของคุณมีแปดเหรียญมา หนึ่งไม้เท้านะคะ The Moon The Sun นะคะ ช่วงนี้ชาววันจันทร์น่าจะอยู่ในช่วงเวลาของการได้เริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการประเมินในสิ่งที่ตัวเองทำ ประเมินในความสามารถของตัวเอง เพื่อที่จะต่อยอดให้มันเกิดความมั่นคงหรือการขยับขยายนะ เกิดความขยับขยาย เกิดการเติบโตเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ใครรอในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ การทำงานนะคะ หรือว่าความสำเร็จกำลังจะมีเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวซันมันบ่งบอกถึงในช่วงนี้เนี่ยเรากำลังจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครอยู่ในช่วงเวลาของการนะคะ เดินตามความฝัน หรือทำอะไรบางอย่างที่เราต้องการความสำเร็จ ต้องการการได้รับการยอมรับนะคะ สิ่งที่ทำไป สิ่งที่มุ่งมั่น สิ่งที่ตั้งใจเนี่ยกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครอยู่ในช่วงเวลาของการสอบการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสอบรับราชการนะคะ สอบในเรื่องของการเรียนต่อ หรือว่าการสอบการเข้าทำงาน ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้ข่าวดี จะได้ดั่งใจคุณหวังแล้วนะ ชาววันจันทร์มันมีแปดเหรียญตกตำแหน่งตัวตน นั่นบ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยยังอยู่ในช่วงเวลาของการประคับประคอง การตั้งใจในการทำอะไรบางอย่าง อย่างสม่ำเสมออย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ถึงแม้ว่าความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่วายกับการที่จะพิถีพิถันหรือพยายามทำเพื่อให้เป็นการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างได้มากที่สุดนะคะ และหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่าพลังงานของคนรอบข้างคุณนะ ชาววันจันทร์ เขาเริ่มมองเห็นความสำเร็จในตัวคุณ มองเห็น มาตรฐานในตัวคุณนะคะ ประมาณว่าคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เคารพในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น และยอมรับในผลงาน ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ มีคนมายื่น มีคนมามอบโอกาสให้ แล้วเป็นโอกาสที่คุณเองเนี่ยก็สามารถที่จะรับเอาไว้ได้ หรือมันเป็นสิ่งที่คุณก็ตั้งใจมาโดยตลอดอยู่แล้วว่า เราอยากจะรับโอกาสนี้ไว้ เราอยากที่จะทำตามเป้าหมายตรงนี้ เท่ากับว่าชาววันจันทร์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์จะมีความ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคง มีโอกาสทางด้านหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ The Moon มันบ่งบอกว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังคุณก็ไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถในตัวเอง คุณอาจจะยังไม่ได้มั่นใจกับการที่หากเราได้รับโอกาสมาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า เราจะทำมันได้ดีไหม ความวิตกกังวล ความกลัวนะคะ การเปลี่ยนแปลง ความกลัวว่าสิ่งที่เราตัดสินใจไป เราจะได้รับการตอบรับที่ดีหรือเปล่า เราจะได้รับการตอบรับไปในทิศทางที่บวกไหม จะมีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณเลือกหรือเปล่า จะมีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไหม บางทีจะมีความวิตกกังวลนิดนึงนะคะ ชาววันจันทร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยมีความกังวล มีความว้าวุ่นใจ มีความไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองกำลังจะตัดสินใจ ทั้งๆที่สิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจทำนั้น ทุกคนให้การยอมรับในตัวคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ Temperance บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลง การได้ทดลองในการทำสิ่งใหม่ๆ หรือในสิ่งที่ผ่านมาในช่วงธันวามกรานะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะพยายามทดลองทำในสิ่งใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆแล้ว แต่ก็ด้วยความที่อาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นรูปธรรม ยังไม่ได้สัมผัสได้ถึงคนยอมรับในตัวคุณ มันก็อาจจะทำให้มีความบั่นทอนจิตใจบ้างนะคะ แต่เชื่อว่าในช่วงกุมภาพันธ์นี้ สิ่งที่คุณทำไปนะคะ จะเป็นสิ่งที่ได้ตอบรับที่ดีมากๆนะ สิบถ้วยเห็นไหม สิบถ้วยเนี่ยเราจะได้รับการยอมรับที่ดี คนจะสนับสนุนกับสิ่งที่เราทำนะคะ ลูกค้าบริวารคนใกล้ชิดนะคะ หรือมาตรฐานที่คุณคาดหวังเอาไว้ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เนี่ยกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองให้กับอะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะ ชาววันจันทร์ หากใครเริ่มต้นในการทำงานใหม่นะคะ โอกาสในเรื่องของการสอบบรรจุต่างๆ หรือความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นแล้วนั้นย่อมดีเสมอสิบถ้วยได้เฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ชาววันจันทร์เรามาดูกันต่อไปนะว่า ห้าไม้เท้านะ ยังบ่งบอกว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีความเห็นที่มันขัดแย้งกับคนที่เขาสนับสนุนคุณนะคะ หรือว่าการตกไปอยู่ในสถานการณ์ท่ามกลางที่มันมีความวุ่นวาย อยู่กับคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความเห็นในไป เอ่อ ไม่ได้มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับคุณนะคะ มันอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการต่อสู้นะคะ ก็ต้องลุยนะคะ ต้องลุย ต้องจัดการ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค ถึงแม้ว่าจะมีคนไม่เห็นด้วย หรือสถานการณ์ที่มันมีคู่แข่งเยอะๆเนี่ยเชื่อว่าชาววันจันทร์ยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ในช่วงเดือนมก เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะ อืม คู่แข่งเยอะนะ แฮงแมนนะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ เปลี่ยนรูปแบบในการทำงาน เปลี่ยนเป้าหมายนะคะ เปลี่ยนฐานลูกค้า เปลี่ยนฐานในการรับมือปรับเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ มองหา สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยต้องได้มันอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่เราอึดอัดใจด้วยนิดนึงเนาะ แล้วเราจะต้องมาปรับมุมมอง เปลี่ยนรูปแบบในการทำงาน ปรับเปลี่ยนเป้าหมาย บางทีสิ่งที่ทำเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้มีอิสระนะคะ มันก็จะต้องนะคะ มีความคิดใหม่ๆ บางทีเรามีความคิดใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ แต่เรายังไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ เพราะว่าความกังวลของคุณด้วยเนาะ บางทีเรามีแผนการ เรามีความคิด มีไอเดียดีๆ แต่เราไม่มั่นใจในตัวเอง เรากลัวการตอบรับกลัวกระแสที่ตีกลับนะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำไปเนี่ย ฐานเดิมที่คุณมีอยู่ คนที่เขาศรัทธาคุณในแบบเดิมเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ศรัทธาคุณแบบเดิมไหม มันเป็นความกลัวนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับชาววันจันทร์ด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะ เห็นไหม ราชินีถ้วย อืม แล้วก็นะคะ The High Priestess เนี่ยราชินีพระจันทร์เนี่ยความวิตกกังวลนะคะจะมีเยอะนิดนึงดวงดีนะคะดวงดีมีข่าวดีมีแต่เรื่องราวดีๆเนี่ยค่ะเราก็ได้เริ่มต้นข่าวดีในเรื่องของงานได้ทำอะไรที่มันถูกใจการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความสำเร็จการติดต่อกับผู้คนที่หลากหลายนะคะการได้เพิ่มโอกาสในสิ่งที่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จบวกกับการมีชื่อเสียงบวกกับความมั่นคงแต่ด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะมีความลังเลใจความไม่แน่นอนนะคะบางทีเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันจะเป็นทางที่เราควรที่จะต่อยอดดีไหมมันอาจจะมีความเฉื่อยชานะคะความไม่กระฉับกระเฉงความที่คุณเองไม่ค่อยมีสมาธิกับสิ่งที่ทำเพราะว่ามีความกังวลด้วยนะมีความกังวลมีความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยกังวลในอนาคตที่เราเองก็คาดเดาไม่ได้บางทีเราสับสนว่าเราจะไปในทิศทางไหนกลัวในสิ่งที่ทำมันจะผิดพลาดแล้วไปทำให้คนอื่นเนี่ยมีผลกระทบไปด้วยนะคะกังวลเรื่องคนรอบข้างมากๆเลยชาววันจันทร์นะคะก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีไอเดียคุณมีความคิดสร้างสรรค์อะไรหลายอย่างที่คุณอยากจะต่อยอดที่คุณอยากจะทำแล้วคุณเองก็มีความสามารถด้วยนะคะคุณมีความสามารถคุณมีฝีมือนะคะในสิ่งที่คุณทำเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปเนาะในสิ่งที่คุณทำในทุกๆอย่างนะชาววันจันทร์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรแล้วเนี่ยบางทีไม่ได้คิดเลยอะค่ะว่ามันจะประสบความสำเร็จมันจะได้รับการยอมรับแต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะทุกคนให้การยอมรับในตัวตนของคุณทุกคนให้ความยอมรับในความสามารถในสิ่งที่คุณเป็นแล้วนะคะก็มีโอกาสใหม่ๆมาให้คุณได้ท้าทายอยู่ตลอดเวลานะมีคนคอยช่วยเหลือเห็นไหมว่าเราอาจจะได้ดึงดูดไปอยู่กับคนที่เขามีความรู้ความสามารถไปอยู่ไปอยู่กับคนที่เก่งคนที่มีวิชาที่พร้อมจะช่วยเหลือที่พร้อมจะ support คุณในทุกๆอย่างเลยนะคะเรื่องการเงินเนี่ยเงินนะคะสภาพคล่องที่เข้ามา มันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่บางทีเงินที่คุณได้มา ผลตอบแทนที่คุณได้มา คุณก็มีความกังวลใจนะคะ ไม่มั่นใจว่าในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเหมาะแล้วหรือเปล่ากับรายได้ที่เราทำมาบางทีเราไม่มั่นใจในสิ่งที่เราสื่อออกไปนะคะ ก็ต้องเพิ่มความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นนะ ชาววันจันทร์ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทุกคนให้การยอมรับในตัวคุณ ทุกคนสนับสนุนคุณ เพียงแค่คุณเกิดความกลัวว่าคนอื่นจะต้องมาลำบาก หรือว่าคนอื่นจะยอมรับได้ไหม ทุกคนยอมรับในตัวคุณได้ ก็ต้องเปิดใจให้กับตัวเองนะคะ ว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องแล้ว มันดีแล้วนะคะ ดีงามแล้ว ความรักนะ บอกเลยว่าถ้าใครยังโสดอยู่ช่วงนี้จะมีคนที่ถูกใจ มีคนที่ตรงสเปค มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน มีพลังงานของคนที่เกิดในชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ มีพลังงานของคนที่เกิดในชาววันจันทร์เองเช่นเดียวกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างถูกสเปคคุณถูกใจคนที่คุณรู้สึกว่าเราตามหามานานอยากที่จะ มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ รู้สึกถึงความว่าเอออยากจะไปต่อกันในอนาคตความเป็นครอบครัว เราก็จะเจอคนที่ถูกใจที่พร้อมจะชัดเจน พร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะให้ความมั่นคงกับคุณแล้วนะ แต่มันก็อยู่ที่ตัวคุณเนาะ บางทีตัวคุณเองอาจจะไม่มั่นใจว่าเอ้ยเราจะดีพอสำหรับใครไหมเราจะดีพอสำหรับที่จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามารู้จักหรือเปล่า บางทีเราก็อาจจะต้องนะคะ มองข้ามตรงจุดจุดนี้ไปด้วยนิดนึงละกันเนาะ โดยรวมก็ยังถือว่าดีนะคะ หากใครรอคอยข่าวดีในชีวิตคู่ การมีลูกมีบุตรมีบริวารการแต่งงานนะคะ ความสมหวังเนี่ยมีโอกาสนะ สิบถ้วย The Sun The High Priestess มา ระบบฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ หรือ การตั้งไข่อะไรต่างๆของคุณและคู่รักของคุณเนี่ย มันมีจุดที่มันกำลังจะลงตัวที่เรากำลังจะได้ข่าวดีในเรื่องของการมีลูกมีบุตรมีบริวาร การแต่งงานนะคะ การได้เป่าประกาศความรักที่มันชัดเจนเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ที่ถือได้ว่ามีบ้างนะ ประเด็นนิดๆหน่อยๆนะคะ งอนน้อยใจกัน เหวี่ยงกันในภาษาคนรักที่ปัญหาลิ้นกับฟันมันเกิดขึ้นได้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่มันจะมีความสุขอะค่ะ มีความสุข กว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาของชาววันจันทร์เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย หากชอบในการอ่านไพ่หรือว่ามีข้อติชมมีข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์มาบอกได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะไฮจะทำให้มีเอ่อไฮจะนำข้อติชมต่างๆเนี่ยมาพัฒนาทำคลิปวิดีโอต่อไปให้ดีขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ